Let's go. Whoa, oh, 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 oh. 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 Let's go. Far away from here. Let's go. Far away. Let's go. Whoa, oh, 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 oh. Let's go.
มรดกเส้นไหมส่งต่อภูมิปัญญา สู่การรังสรรค์ชิ้นงานบนผืนผ้า ให้เป็นงานศิลปะที่มีความโดดเด่น จนมาเป็นผ้าไหมมงคล สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับตนเอง และคนในชุมชน จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะพาไปเลาะไปดูแนวคิดที่มาและความสวยงามของผ้าไหมมงคลเมืองสุรินทร์ที่เกิดจากการถ่ายทอดเรื่องราวของเส้นไหม สู่การเรียนรู้และการต่อยอดภูมิปัญญาให้มีความพิถีพิถันในการผลิต มีการออกแบบลวดลาย มีการมัดลาย ให้เป็นรูปมงคลต่างๆ ผลิตเป็นผ้าไหม ทั้งสวมใส่และอัดกรอบ เพื่อจำหน่าย สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ให้กับคนที่นี่ค่ะ ที่นี่บ้านเพชรจังวาตั้งอยู่ที่ตำบลอู่โลก อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นพื้นที่ผลิตผ้าไหมทอมือของณัฏฐ์ชาภาผ้าไหมกับผ้าไหมมงคลเมืองสุรินทร์ ซึ่งบรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างไรและมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ อยากให้เล่าความเป็นมาตั้งแต่เริ่มแรกในการทอผ้าไหมอะค่ะ ว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ค่ะเดิมเดิมเดิมทีนะคะก็เห็นแม่ทอผ้าไหมมาตั้งแต่เด็กๆเลย ตอนเด็กๆไม่ชอบผ้าไหมเลยค่ะไม่ชอบการทอผ้าไหมไม่ชอบใส่ ไม่ชอบนุ่งเพราะว่า ผ้าไหมเหมือนใส่แล้วมันมันมันดูแก่ยังไงก็ไม่รู้ค่ะไม่ชอบทำแล้วก็ทีนี้พอโตขึ้นมาเออได้ไปเรียนหนังสือ แล้วทีนี้แม่ก็ให้ทอเริ่มให้ทอผ้าไหม แล้วทีนี้ก็พอได้ทำได้เรียนรู้ ก็ก็เริ่มเริ่มทำเป็นทอตอนแรกจะทอลายเดิมลายที่เป็นลายโบราณเป็นลายมัดหมี่โบราณที่ลำน้อยๆเราก็จะทอมาเรื่อยๆจนทีนี้พอพอเราเรียนมหาวิทยาลัยก็ทอผ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็ไปเรียนหนังสือพอเรียนจบก็ ห่างหาย จากการทำผ้าไหมไม่ไม่ไม่ได้ทำผ้าไหมไปประมาณ สี่ห้า ปี ทีนี้พอมีโอกาสได้ย้ายกลับมาคืนมาอยู่ที่สุรินทร์ก็ได้เริ่มต้นทำผ้าไหมอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขายด้วยทำไปด้วย
ค่ะ แล้วผ้าไหมอะค่ะ มีกี่แบบกี่ประเภทแล้วแต่ละประเภทอะมียังไงบ้างคะ
อ๋อผ้าไหมที่ทำส่วนมากก็จะมีที่เป็นโทเป็นผ้าถุงผ้าถุงก็จะเป็นขนาดหนึ่งคูณสองเมตรอันนี้สำหรับเอาไว้สวมใส่จะเป็นผ้าถุงก็จะมีขนาดที่ยาว หนึ่งเมตรและสองคูณสองเมตรแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นผ้าคลุมไหล่ ผ้าคลุมไหล่ก็จะมีความกว้างประมาณเจ็ดสิบห้าคูณสองเมตรอันนั้นจะเป็นผ้าคลุมไหล่แล้วแล้วเราก็สามารถทอทอเป็นเป็นล็อกล็อกเป็นตัวตัวเพื่อนำมาเป็น ใส่กรอบโชว์นอกจากทอ ผ้าถุงผ้าคลุมไหล่ แล้วเราสามารถเอามาแปรรูปโดยทำเป็นกรอบรูปแล้วนะเรายังเอามาทำเป็นสบายสบายพาดบ่าหรือสบายเฉียงอีกอันนึงมีทำทำกระเป๋าย่ามด้วย
ค่ะ แล้วมีกระบวนการผลิตอย่างไรบ้างคะ
กระบวนการผลิตก็ก็เริ่มต้นที่การเราเอาเส้นซื้อเส้นไหมมาเราไม่ได้ สาวไหมหรือไม่ได้เลี้ยงไหมเองเราจะซื้อมาจากโรงงาน ซื้อมาเสร็จเราก็ มาย้อมสีแล้วก็เราไปขึ้นลำขึ้นลำเพื่อเตรียมมัดลาย มัดลายเสร็จย้อมสีอะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาไปกรอกรอไหมนะใส่โหลดเตรียมโทในกี่ของเราพอโทเสร็จก็ตัดออกมาเป็นผืนผ้าเราจะเอาไปนุ่งหรือเราไปตัดชุดไปตัด เสื้อไปตัดกระโปรงไปใส่กรอบหรืออะไรก็แล้วแต่ตามที่เราโท แบบนั้นออกมา
แล้วมีช่องทางการหารายได้ยังไงบ้างคะ
ช่องทางในการจำหน่ายก็โพสต์ Facebook เพจแล้วก็เคยไปขายที่ ตลาดตลาดผ้าไหมของสุรินทร์นะคะที่ตลาดเขียวเป็นตลาดนัดตลาดผ้าไหมเลยเคยไปขายอยู่แต่ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้มีเวลาไปขายก็เลยโพสต์ทาง Facebook เพจแล้วก็ไลฟ์สดด้วยค่ะ
แล้วมีหน่วยงานไหนหรือคนที่สนับสนุนนะคะเข้ามาแบบหาความรู้อะไรบ้างไหมคะ
ก็ก็มีค่ะตอนเมื่อปีที่แล้วก็มีนักศึกษาญี่ปุ่นมาดูงานที่นี่ค่ะแล้วก็มีหน่วยงานพัฒนาชุมชนมาเชิญให้เราไปออกบูธที่งานช้างหรือจังหวัดสัญจรอะไรเงี้ยก็ให้เราได้ไปออกบูธโชว์สินค้าของเราค่ะโชว์ผ้าไหมโชว์ผ้าถุงกรอบรูปในงานของหน่วยงานอำเภอหรือจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะและและมีอีกงานหนึ่งที่ไปเดินแบบการกุศลงานช้างในตัวแทนของอำเภอลำดวน
จะเห็นได้ว่าการมาเป็นผ้าไหมมงคลที่เราได้เห็นนั้นมันไม่ง่ายเลย มรดกเส้นไหมที่เกิดจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่ส่งต่อให้ณัฏฐ์ชาภา หรือครูออยได้เติมเต็มจินตนาการผ่านประสบการณ์ และการอนุรักษ์ก่อให้เกิดผ้าไหมลายสวยงามเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมกันค่ะ ว่าจะมีความงดงามเพียงใด
จะพามาชมกระบวนการผลิตผ้าไหมของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นการขึ้นลำมัดหมี่นะคะเนี่ยกำลังมัดหมี่อยู่พี่สาวกำลังมัดหมี่อยู่อันนี้ลายม้าแปดเซียนนะคะอันนี้อันนี้เป็นหน้านางที่เราจะมัดทำลายหน้านางแบบนี้ค่ะ พอมัดเสร็จเราก็ไปย้อมย้อมสีแต่ละขั้นตอนจนเสร็จเราถึงจะไปโทเป็นผืนผ้าได้เห็นไหมคะ ตอนนี้ยังมัดอยู่ยังไม่ได้ย้อมเพราะยังไม่เสร็จเดี๋ยวก็เสร็จก็จะย้อมแต่ละสีแต่ละขั้นตอนจนเสร็จถึงจะได้มาโท อันนี้ก็จะเป็นการโท ผ้าไหม อันนี้จะเป็นโทผ้าคลุมไหล่เพราะว่าขนาดมันจะเล็ก เจ็ดสิบห้าเซน อันนี้คือผ้าคลุมไหล่ลายที่เราโทก็คือ ลายพญาครุฑอันนี้จะเป็นลายพญาครุฑเป็นผ้าไหมมงคลที่เราโทเพื่อใส่กรอบรูปนั่นแหละ
ค่ะแล้วเขามีกระบวนการทอไงบ้างคะคือต้องทำไงบ้างคะ
อ๋อโทก็ต้องก็ต้องยกดอกอันนี้เขาเรียกว่ายกดอกเม็ดมะยมเราก็ต้องเหยียบจะมีขั้นตอนการเหยียบของแต่ละแต่ละดอกยกดอกพริกไทยยกดอกลูกแก้วลูกดอกเม็ดมะยมก็จะมีการเหยียบที่แตกต่างกัน จะเป็นผ้าคลุมไหล่เราจะทำเป็นกรอบรูปก็ได้ถ้าโทเป็นผ้าคลุมไหล่เราก็จะโทยาวไปเลย สองเมตรก็จะทำเป็นผ้าคลุมไหล่แต่ถ้าเราโทโทแบบนี้เราจะไม่มีหน้านางไม่มีชายครุยเราก็จะโทเป็นกรอบรูปขนาดก็จะประมาณเล็กๆเพื่อทำกรอบรูปได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นำไปเขียนทองเพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็เพิ่มมูลค่าในการจัดจำหน่ายได้ด้วย มาค่ะอันนี้จะเป็นผ้าคลุมไหล่ต่อไปก็อันนี้จะ อันนี้กีนี้จะเป็นกี่ที่โทเป็นผ้าถุงขนาดมันจะ เห็นไหมคะ ขนาดมันจะยาวกว่า อันนี้เป็นขนาดยาวหนึ่ง หนึ่งเมตร แล้วเราก็จะโทเป็นผ้าถุงก็คือสองเมตรมีหน้านางชายครุยอันนี้เขาเรียกทำเป็นผ้าถุงแต่แบบนี้เราก็โทเป็นกรอบรูปได้โดยเราโทแค่ตัวหนึ่ง ล็อกล็อกเป็นใส่กรอบได้หรือเราจะโททั้งหมดแล้วนำไปเขียนทองใส่เป็นกรอบใหญ่ได้เหมือนกันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าถุงก็เหยียบอันนี้ดอกเม็ดมะยมเหมือนกันค่ะ
ค่ะแล้วแต่ละผืนนะคะใช้ระยะเวลาทอนานแค่ไหนคะ
อ๋อแต่ละผืนก็ทอประมาณ สามถึงห้าวันหรือห้าวันถึงเจ็ดวันประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยโดยโดยประมาณเลยอาทิตย์หนึ่ง เจ็ดวันเนี่ยค่ะเพราะว่ามันทอยากค่ะต้องให้มันเส้นมันตรงมันมันจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงค่ะ นานอยู่พอทอออกมาทอผ้าไหมออกมาก็จะเป็น เนี่ยค่ะผ้าไหมเป็นผืนๆที่เราทอเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็นผ้าคลุมไหล่ที่มาจากกีนู้นก็จะเป็นผ้าคลุมไหล่ก็จะขนาดประมาณนี้ถ้า พอทอผ้าคลุมไหล่เสร็จ นี่อันนี้จะเป็นคลุมไหล่ลายช้าง ถ้าเป็นแบบนี้ก็ขนาดนี้ก็จะเป็นผ้าถุง จะมีขนาดยาวและ กว้าง เมื่อเราทอเสร็จเราก็นำไปเขียนธงเพื่อเพิ่ม มูลค่า และเพิ่มความสวยงามให้ให้ลวดลายที่มันชัดชัดเจนขึ้นเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
อันนี้ทองจริงทองปลอมคะ
ตอน <laughs> อันนี้เขาเรียกว่ากากเพชร
อ๋อ กากเพชร
เป็นกากเพชรผสมกาว ซึ่งกากเพชรก็จะมีสีต่างๆมากมาย แล้วแต่เราจะทำเราก็มาเขียนทองมันมันมันอยู่เลย พอเขียนเสร็จเราก็ อาบน้ำยาด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มให้มัน ให้ให้กาวมันติดทน มันไม่ลอกนะลองจับดูเห็นไหมคะ ดึงยังไงก็ไม่ออกนี่คือการเขียนทอง เห็นไหมคะสวย อันนี้คือด้านที่เขียน พอดูด้านที่ไม่เขียน มันก็จะเป็นเห็นไหมลายที่เรามัดหมี่ แบบนี้คือลายดั้งเดิมที่เรามัดหมี่จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเห็นลวดลายมัดหมี่ที่ชัดเจน
ค่ะ
อืมเห็นไหมคะ
อันนี้
เยอะแยะอันนี้คือลายมังกรเหยียบเมฆ นี่เห็นไหมคะ
อ๋อสวยมาก
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
อันนี้มังกรเหมือนมังกรไหมนี่อ้าปาก <laughs> อันนี้ก้อนเมฆเหยียบเมฆเป็นลายมงคลมังกรเหยียบเมฆ เสริมโชคลาภเสริมบารมีสำหรับคนที่เป็นผู้นำมีมังกรเหยียบเมฆเสริม ชะตาได้อันนี้พญาครุฑค่ะ นี่มาดูทางนี้ทางนี้อีกอันนี้ก็จะเป็นผ้า มงคลแบบชิ้นใหญ่เลยนี่แบบที่ทอผ้าถุงทั้งผืนเลยที่เราทออันนี้เขาเรียกว่าพญานาคเจ็ดเศียรหรือพญาศรีสัตนานาคราชเป็นพญานาค ที่มีหัวเจ็ดหัวหรือเจ็ดเศียรนั่นเองอันนี้ก็จะเขียนทองออกมา มีในผืนเดียวก็จะมีสีเขียวและสีแดงให้มันอยู่ในผืนเดียวเพิ่มความสวยงาม นี่ด้านหลังเราไม่เขียนมันก็จะเป็นลายมัดหมี่ธรรมดา เนี่ยค่ะอันนี้ผ่านการปลุกเสกแล้วนะเนี่ย นะคะเนี่ยนี่
ยัน
ยันเต็มรอบเลยผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วใครปลุกเสกอะคะ
พระพระอาจารย์จิต ท่านปลุกเสกให้ค่ะ
ที่วัดไหนอะคะ
ที่วัดเพชรจังวานี่แหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็อันนี้จะเป็นอีกลายหนึ่งชื่อลายเจ้าแม่นาคี หรือแม่ย่าศรีปทุมมาอันนี้เราก็ได้ไอเดียมาจากคำชะโนดที่เป็นแม่ย่าศรีปทุมมานั่นแหละที่เป็นที่ ของพญานาคเลยนะคะที่ที่ที่เราชอบไปกัน ที่คนชอบไปเคารพสักการะเราก็เลยทำออกมาเป็นผืนผ้าอยู่บนผืนผ้านี้ชื่อว่าลายเจ้าแม่นาคี จ้ะนั่นแหละ ต่อไปก็มาดู ผ้าที่เราทอแล้วเราก็สามารถนำมาตัด
แปรรูปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่แปรรูปได้ตัดเป็นเสื้อตัดเป็นผ้าถุง ตัดเป็น
กระเป๋า
กระเป๋าย่ามสะพายดูสิ <laughs> เออเหมาะเหมาะแล้วก็ตัดเป็น นี่ค่ะ สบายสบายผ้าสบายเฉียงแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวลองใส่ให้ดูเห็นไหมคะ อันนี้คือเราเราไม่ได้โทนะคะอันนี้เรา เราไม่ได้โทเป็นแบบนี้เลยเราโทเป็นผ้าแล้วเรามาตัดอีกทีหนึ่งมาตัดเย็บอัดผ้ากาวแล้วใส่ครุยอีกทีหนึ่ง คือมันหลายขั้นตอน มากกว่าค่ะถึงได้มาเป็นผ้าสบายเฉียงแบบนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็นี่ดูค่ะ มีเสื้อแล้วก็มีกระโปรงกระโปรงผ้าไหมลายมงคลนี่อันนี้ก็ ลายช้างก็คือมนตราโคจสารอันนี้จะเป็นกระโปรงลายมนตราโคจสารอันนี้กระโปรงจีบรอบธรรมดานะคะ มีเยอะแยะแล้วก็ มีม้า เนี่ยค่ะเป็นกระโปรงตัดง่ายๆสำหรับใส่ สบายๆค่ะ นอกจากที่เราจะมีผ้าที่ตัดสำเร็จแบบนี้แล้วก็มีกรอบรูปซึ่งอยู่ทางด้านนู้นเราไปดู ที่เราทำกรอบรูปเสร็จแล้ว มาค่ะถือถือก่อนสบายมา นี่ค่ะ นี่ นี่ แต่เดิมทีกรอบกรอบรูปที่ครูทำอันแรกเลยก็คือจะเป็นแบบธรรมดาที่เรายังไม่เขียนทองอันนี้คือเริ่มทำครั้งแรกเลยจะเป็นลายนี้ค่ะลายนางกินรีตอนแรกจะเป็นลายนางรำนางรำอัปสราแต่ทีนี้ เราก็เลยมาปรับมาประยุกต์ให้เป็นนางกินรีที่มีปีกเราก็ทำออกมาพอทำออกมาก็เลยว่าเอออยากจะเก็บไว้เป็น ที่ระลึกใช่ก็เลยได้มาเก็บไว้อย่าตอนนั้นยังไม่รู้จักผ้าเขียนทองว่าเออทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยพอเราได้ไปอบรมจากหน่วยงานอะไรที่หน่วยงานอำเภอหน่วยงานพัฒนาชุมชนเราก็ได้รู้ว่าอ๋อมีผ้า
ที่
ที่เขียนทองเพื่อให้เพิ่มมูลค่าเนี่ยเดิมทีก็จะเป็นลายธรรมดายังไม่ได้เขียนทอง อันนี้เพิ่งเริ่มมาเขียนทองแล้วตอนนี้ก็จะเป็นผ้าที่พอเขียนทองมันก็จะเพิ่มความ สวยงามเงางาม ดูมี แตกต่างกันไหมคะยังไง
คืออันนี้มันก็จะดูแบบเห็นลายผ้าได้ชัดอันนี้ก็รู้สึกแบบมันสว่างอะไร
อืมเห็นลายผ้าได้ชัดใช่เออเห็นลายผ้าได้ชัด แต่ว่าอันนี้มันก็จะทำให้มันลายมันสว่างมันมีสีสันมันดูแบบ ยังไงอะมีออร่าขึ้นใช่ไหม
ใช่
ค่ะนั่นแหละประมาณนั้นก็เลยเพื่อพอเขียนทองปุ๊บ มันจะทำให้เห็นลายชัดแต่เป็นลายชัดที่ แต่งแต้มด้วยทองเงินเนาะ แต่ถ้าเป็นโบราณก็จะเห็นลายมัดหมี่ที่ชัดเจนโครงเส้นที่ชัดเจนประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือผ้าไหมมงคลเมืองสุรินทร์ของ ของเรา
ค่ะแล้วแบบทำแบบกรอบนี้อะค่ะคือเรทราคาเท่าไหร่คือหรือเริ่มต้นเท่าไหร่อะค่ะ
อ๋อถ้าเป็นกรอบรูปที่ไม่ได้เขียนทองก็ราคาอยู่ประมาณที่ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาทแล้วแต่ขนาด แล้วแต่ขนาดของของกรอบว่าจะ
ใหญ่
มีขนาดใหญ่หรือเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นขนาดยาว ก็ สองพัน บาท แล้วก็ถ้าเป็นกรอบแบบ งานเขียนทองขนาดแบบนี้ก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทเขียนทอง อันอันใหญ่นี้ก็ใหญ่แต่เล็ก สามพันห้าร้อย อันนู้นจะเป็นไม้จริงอยู่ที่ สี่พัน คือราคาราคาอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย ถ้าเป็นอันใหญ่เลยเป็นกรอบที่เป็นผ้าถุงก็จะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาท ที่เป็นใหญ่ที่เป็นผ้าถุงเป็นกรอบรูปครุฑใหญ่อยู่ข้างใน ส่วนถ้าเป็นแบบนี้ ที่เรายังไม่ใส่กรอบ เราจะซื้อไปแบบนี้เลยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาท ประมาณนี้ค่ะ เอาไปใส่กรอบเอง จ้ะประมาณนี้
ค่ะแล้วคือถ้าใส่กรอบอะค่ะคือทางร้านจะใส่ให้หรือซื้อมาใส่ให้หรือว่า คือจะให้เรามาใส่คะ
อ๋อ ทางร้านจะใส่ให้เลยค่ะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าสั่งมาอยากได้แบบไหน เราก็ ใส่กรอบให้พร้อมส่งเรียบร้อยเลยอย่างนี้ค่ะ
ค่ะแล้วมีช่องทางการติดต่อทางไหนบ้างคะ
ก็ติดต่อได้ที่เพจผ้าไหมมงคลเมืองสุรินทร์ค่ะ หรือ Facebook ก็บ้านผ้าไหมณัฏฐ์ชาภาค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สาม หก แปด หนึ่ง สอง หก ค่ะ ได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ หรือที่ติดต่อโดยตรงที่นี่เลยนะคะ บ้านเพชรจังวา บ้านเลขที่ สี่สิบหก หมู่ เจ็ด บ้านเพชรจังวา ตำบลอุโลก อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ ที่โรงทอผ้าไหมมงคลเมืองสุรินทร์ได้เลยค่ะ
ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับผ้าไหมมงคลที่เกิดจากแรงบันดาลใจและการรับมรดกทางภูมิปัญญาสู่การสร้างอาชีพและในอนาคตที่นี่อาจเป็นอีกแหล่งเรียนรู้หนึ่งของตำบลอูโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครั้งหน้าจะพาเลาะเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ